นี่ของฉันกลายเป็นตัวเขียวหึ่งอ่ะ
ตอนนี้ฉัน
เห็นปะ
จอฉันจอฉันมืดบอด
สุ่มอะไรเอ่ยนะ
เดี๋ยวใครปล่อยพิษเนี่ยโอ้
ไหนอะ
ฉัน
สุ่มตรงไหนหนึ่ง
ติดพิษ
เอง
อัน
โอ้แล้วติดพิษ
เฮ้ยซูเปอร์โซนิก
อ๋อนี่ไงเราสามารถสุ่มได้
ตายเลย
อ้าว
ใช่ไหมเอาลองสุ่มดูปึ้ง
น่าฉันกลายเป็นเขียวอือ
ทำไมฉัน ทำไมฉันถึงทำไมฉันถึงเลือดลดอะ
เอ้ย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 ใครเหม็นเขียวอะ
ไอ้ปลามันติดพิษไอ้ปลามัน
อ้าว
เนี่ย
ตด
ใครเหม็นเขียวมาทำให้ฉันตาย
อ้าว
<laughs> ดูเอง
โอ้ย
โอ
อ่ะ
ปาง
ไอ้ปลา
้
ไอ้ปามีพิษ
มันตดติดพิษ
ไอ้ปางสกปรกมากอะ
ฉัน random jump scare
เอานะ
เฮ้ย เหมือน เหมือนตัวปางจริง
อืมหวัดดีฉันคือหมาชิบะ
ๆ เลยอะ
ไม่อาบน้ำเหรอ
โอ้ย
นี่คือ obby เหรอเนี่ยตรงนั้นคือ
เออ
เห็นก็
จุดเส้นชัย
ชีวิต
ท้อแล้วว่า
สินะและรอบๆของเราคือโอ้โห
เอ้า
แล้วใครระเบิ
โอ้ดูเส้นชัย
ด
ไปไหนนะ
<chuckles>
โอ้โห
อ้าว
มีคนระเบิดจนฉันตุยเลยอ่ะเอา
โอ้โห
ไม่ได้เล่นเลย
ล่ะตอนนี้เราอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะเราจะไม่โดนคำสาปอะไรทั้งสิ้นเลยแต่พอเราย่างก้าวเข้าไปในด่าน
ก็จริงว่ะ
obby แล้วเราจะเจอคำสาปแบบอลังการไหนดูซิว่าทุกคนจะเจอคำสาปอะไรปะ
อะ ฉันขอลองก่อนเลยนะ
มาครับ
คือมันไกลมากเลยนะเจ้ เออมันมาแล้ว
ใช่เฮ้ยคำสาปมาแล้วคำสาปมาแล้วแต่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 
เฮ้ ย ๆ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 
หนูเจอ Moon Gravity
คำสาปของฉันคือ กล้องสั่นโอ้โห
ของผม
ช่วย
เฮ้ย
random jump
ด้วย
ผมเจอ
scare
ของฉันก็ Camera Shake อ้าย
นี่
กล้องฉันสั่นสุดๆขอ
คำสั่งของฉัน
save ก่อน
ของเราดีนะนี่
เอาฟีดเอาฟีด
โอ๊ยๆจะอ้วก ฉันอยากจะอ้วก
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆเดิน
คำสั่งของผมดีจังเลยคำสั่งของผมดีมากเป็น
Oh my god
ใช่คำศัพท์ของพวกเราเจ๋ง
gravity ครับผม
โอ้ gravity พี่กิตก็
มากเลยอ่ะพี่กีด
โอ๊ย
กระโดดพลิ้วเลยดิ
ใช่พลิ้ว
โอ้ยมันเปลี่ยนแล้ว
ฉันสั่นตลอด
เลย
เรียบร้อยแล้วตอนนี้คำสาปอันต่อไปคำ
เวลาอะ
เออ
สาปของฉันคือตัวเล็กเอ้ยหวัดดี
เฮ้ย Camera Shake อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยแป๊บ แป๊บนะ
ฉันเป็นตัวเล็กอะไร
ผมเจอสองอันหนึ่งอ่ะ
ของฉันฟรีซ
อันหนึงมันบอก
เฮ้ยมีคนโดน freeze ด้วยอ่ะ
แรน random jump scare อีกอันหนึ่งกล้องสั่นคือจะเล่นแต่แบบหน้าจออย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้ย
เอาตี้กาวิตี้
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
จุ๊บแจงจุ๊บแจงโดนน้ำแข็งอ่ะ
โอ้โห โดนน้ำแข็ง
ไม่กล้าเดิน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้าโอ้โห
นายดูดีๆดิ
ฉันตัวเล็กแล้วเมื่อกี้ฉันมองไม่เห็นด้วยว่าพื้นเนี่ยมันเป็นสีแดง
เอาละกองสารอ่ะ
และตอนนี้ฉันได้ กราฟฟิตี้
random jump scare
เอ้ยได้แล้ว Gravity Easy Gravity
ฉันโดน Random Jump Scare
ที่แบบว่าสามารถ
โอ้จอ
โอ้ย
ลอยกลางอากาศได้
สั่น
แจงอันนั้นอันนั้นอย่างแย่อะมันบังทั้งจออ่ะ
แบบช้า
ฮะ
ๆนี่ครับเรียบร้อยรีบไปกันเถอะเพื่อนๆก่อนที่กราฟฟิตี้สุดปังของฉันมันจะหายไปน่ะ
จอสั่นไม่ไหว
โอ้โห
และคำสาป
โอเค
random jump scare มันบัง
อันต่อไปมาอีกแล
ฉันขอ
้
โอ๊ย ๆ
หยุดจอ
วอะไร
อย่าดันอย่าดันกัน
สั่นก่อนไม่ไหว
หรอ random jump scare
เออ แลม
อุ้ย
อะไรมัน
บอนจา
jump scare
เอ้ย
สแก
ไง
ตัวเล็กหัวโต
ว้ายฉันตัวจิ๋ว
ฉันไม่เห็นจะรู้สึกว่ามัน jump scare ตรงไหน
วี
อ่ะ
เลยไปดีกว่าวู้ฮู้
random jump scare
โอ้ยโอ้ยไอ้ jump scare แมวโอ้
เจอยังบัง
อะไร
คือเรียก
จอทั้ง
ใครโดน
มัน
จอไหม
random ฉัน
คือ มันคือมันจะบัง
เต็ม
แบบ
เรา
จอ
นี้มันก็กระโดดยากเกินไปอะดิหวัด
โอ้
ว้าย
ดีฉันแรคคูน
ฉันเจอเชรคตด
เจอเช็คเหมือนกัน
เรียบร้อยแล้วเอ้ยฉันโดน
อุ้ย
freeze
โอ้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 
เจอฉันตัวเล็กเลย
ฉันจะโดน freeze ทุกๆกี่วินาทีก็
โอ้ย
ว้าว
ไม่รู้แล้วอันนี้คือด่าน rainbow อย่า freeze ฉันตอนนี้นะขอร้อง
โอ้ฮือ
โดน freeze กลาง rainbow นี่
อุ้ย
เออ
อ้าว
ดีนะ
freeze กับ rainbow นี่ไม่ได้นะ
ดีนะบันไดบันไดมาพอดี
เฮ้
เย้พอ
ย
stage ต่อไปแล้วเฮ้ยอันนี้สีอะไรอะปาล์ม
อ้า
คนล่องหน
ติดติดติดต
โอ้ยไฟดับ
ิดคำสาปต่อไปมาแล้วคำสาปต่อไปจะทำให้สายตาของฉันเบลอ
อุ๊ย ของผมติดฟอก
โอ้
โอ้โอ้ my god
ฉันเบลอมากเลยเหมือนกับคนสายตาสั้นยังไงอย่างนั้นน่ะ
ใครใคร ใครเคยเป็นยีราฟบ้างอะยีราฟมันมันมันคำสาปยังไงก่อน
นี่มัน random random animal ดูดิ
คอยาวหรือเปล่า
เนี่ยตัวผมยืดแค่เนี้ย
แค่ฟีดเหรอ
ไอ้ว่าตลกอ่ะ
โอ้ เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยอะเหมือนก้อนเฟรนช์ฟราย
เออ
มีคนเป็นไก่
โอ๊ยช่วย
อุ้ย
เฮ้ย
ด้วย
อะไรอะ
เฮ้ยผมเป็นแมว
โอ๊ย หนูเป็น
ฉันเห็นน้องปลา
เฮ้ยของผม
ส้วม
คำสาปกลายเป็นสกิบิดี้
เฮ้ยส้วม
ฉันเป็นไอ้เบคอนน่ะ
และฉันกลายเป็นคนล่องหน
เออ
โอ้ยหมอกฉันเจอหมอกฉันเจอหมอก
เฮ้ยแมวน่ารักว่ะ
มองไม่เห็นแล้วตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
แมวน่ารักว่ะไม่เปลี่ยนได้ไหม
โอ้ย
เอาล่ะเจ้าจงเลือกทางที่ถูกต้อง
ข้าเรือสีแดง
มีพวก มีพวกหนูเต็มไปหมดเลยเป็นสะพานให้กับพวกเราว้ายฉันมองไม่เห็นตัวเอง
เฮ้ยระวังมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ผมโดนแบ็
เฮ้ย
เอบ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรอะ
คเอาท์
อุ้ย
หนูได้คำสาปเลือดปื๊ด
ฉันติดคำสาป เท้าลื่นเอ้ยเท้าลื่นปืด
เอ่อ โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
เฮ้ยเท้าลื่นปืดโอ้ยลื่นมากเอ้ย
โดนเหมือนกัน
เลือดก่อนเลือดก่อน
เฮ้ย
โอ้แล้วอย่างยาก
ฉันว่าฉันฉันรอให้คำสาปลื่นปื๊ดหมดก่อนดีกว่านะ
เฮ้ยอย่ารอดิโอ
เฮ้ยสกิบิลิ
เท้าแห่งความมืด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบเดินว้าย
มองไม่เห็นเลย
เร็วเร็วเร็วในระหว่างที่แรนดอมคำสาปอยู่นั้น
อ่า
หนูเป็นหมา
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนฉันเจอคำสาปรูปแบบใหม่
แบบไหน
โห
อะไรอ่ะ
คำสาปที่คุณจะต้องกดฝั่งตรงข้ามซ้ายกดขวาขวากดซ้าย
ฉันโดน ฉันโดนเหมือนนายเลย
ยีราฟ
รอบเนี้ยเหมือนกัน
โอ้
โอ้โห
เลย ฉันไปไม่ได้แล้วเนี่ย
จึ๊บ จึ๊บฉันต้องค่อยๆนะทุกคน
ฉันเป็นยีราฟตัวน้อย
โอ้โอ้ฮือ
จะไม่มีอะไรขวางกั้น
ฉันเป็นแมว
มีมีใครเคยเจอไอ้นี่ป่ะที่แบบถ้าเดินแล้วมันจะมืดแล้วหยุดแล้วมันจะสว่างอะ
ผมเป็นส้วม
ฮะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นคำสาปยีราฟ
ส่วนฉันเจอหมอกเนี่ย
เพื่อนรอยีราฟด้วย
ว้าย
เร็วๆเข้าจะตัวยาว
ยีราฟขอกลับสวนสัตว์แป๊บ
คือฉันน่าจะระเบิดถ้าฉันหยุดเดิน
เอา
ใช่
พวกนายช่วยรีบมาได้ไหม
เหมือนกัน เหมือนกันเป็นเหมือนกัน
เอาหนูนึกว่าเจ๊ยังไม่ไป
แต่ว่าฉันกับ ฉันกับน้องปลากลายเป็นยีราฟและฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้ขายาวอย่างที่คิดอุ๊ย
เร็วๆ
มาเร็วเพื่อน
โอ๊ย โอ๊ย หนูมืด
เอ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล
โอ้ย้
ว
เฮ้ยฉัน
กลายเป็น
คำสาปต่อ
เศร้า
เบคอน
ไปคำสาปไฟดับดูสิเราจะมองไม่เห็นเลยว่าข้างหน้าเป็นอะไรแต่ฉันเห็นโอริโออยู่รึบๆ
โอ้โห
ขอขอขี่หัวหน่อยขอขี่หัวหน่อยขอขี่หัวหน่อย
มันขี้ไปดิ
เฮ้ยจุ๊บแจงเธอกลายเป็นส้วมใหญ่นะเอ้ยฉันขอฉันขอทำการอยู่ข้างในเธอได้ไหม
อืม เอาตรงนะ โอ้โห นายดูด้วยว่าข้างใน
เออ
มันลง
มันมีอะไร
กีบีดี
ได้เหรอ
บ้าง
ดับดับสกีบีดีดับอะเออ
โอ้โห
วายโห
ของฉันกลาย
ฉันติดเชื้อ
หน้า
เป็นสุดเบลอ
เชื้อส้วมจุ๊บแจง
โหแย่แล้ว
เฮ้ย
ว้าย
ส้วมเคลื่อนที่มาแล้วว้าย
โอ้โห
ขอ save ก่อนเลยแล้วกันนะ
รถ
ปริ้
โอ๊ย อย่า
ส้วม
ว
ดันอย่าดันกัน
เคลื่อนที่ไปไปไปตอนนี้
เป็นส้วม
โหตอนนี้ขาฉัน
ฉันได้คำสาป
ขาเอ้ ย
เอ้าทำไมโดดไปทางนั้นน่ะ
คำสาปสลับปุ่ม
แป้งเป็นไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ขาเด้งใช่ไหม
โอ้ย
ใช่ใช่ขาฉันขาฉัน ดึงขาฉันเป็น
ถ้าฉันหยุดฉันจะ
เออ
บอนซี่เล็กอะ
ระเบิด โอ้ my god
มัน มันจะกระโดด หนึ่ง จังหวะ ทุกครั้งเวลานายกระโดด มันจะเดินหน้า
ใช่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เย
โอ้ย มองไม่เห็น
Random Animal
้ เฮ้ยฉันเจอแล้ว
อุ้ย
Explore all step
จุ๊บแจง
กลับด้านกลับด้าน
เขาเรียกว่าเป็น blind movement
ฮะ
ว้าย
อะ
ซึ่งฉันเนี่ยเวลาขยับทีจอฉันจะดำมืด
กลับด้านปะ
โอ๊ย
พี่โม่ฉันลื่น
แองเดินไปไอ้ปางเดินไป
ฉันตัวล่องหนนะฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
หนูหยุดไม่ได้แล้ว
โอเคโอเคโอเค
มาเร็วโอ้โห
ฉันน่าจะใกล้ถึงแล้ว
อย่าดันฉันนะ ฉันลื่น
ยาวรอ
พวกนายรอฉันด้วยสิฉันไม่อยาก
ฉัน
อืม
เดินไปคนเดียวอะ
รออยู่เนี่ย
ไม่ไกลเลยไปไม่ไกลเลย
อยู่แค่นี้เอง
เออพี่
ดูหน้าน่ะ
ถ้า
เออ
เฮ้ยอ่ะ
หนูขยับแล้วก็พี่กิจจะ
โอ๊
เอาอย่าเดินดิ
ย
<laughs>
นายเดินดิ
อย่าหยุดดิ
ฉันเดินอยู่ฉันเดินนาย
จะระเบิดใส่เพื่อนทำไม
สล็อตนายช่วยมาเร็ว ๆ หน่อยไหม ฉันฉันโดนระเบิดอีกแล้วเนี่ย
แจง
ฉันหยุดไม่ได้
มาเร็วส้วมรอส้วมรออยู่
ไปแล้ว โอ๊ย สล็อตทำไมนายช้าจัง
เพราะฉันได้มูลกอที่ฉันชอบ
ช้าอะไรเล่าฉันเดินอยู่เฉยๆเนี่ย
Random jump scare อีกแล้ว
เฮ้ย
ผมเป็นห่าน
ดีนะเนี่ยฉันได้กลายเป็นคนตัวเล็กใน obby นี้อีกแล้วนี่เราเดินผ่านมา
โอ้โฮ
โอ๊ย
ประมาณ obby ชั้นที่ยี่สิบหกแล้วนะทุกคน
แรนดอมฟรี
ครึ่งทางหรือยังขอดูแป๊บเฮ้ยครึ่งทางแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เขียวเขียว
ไปกันต่อไปกันคร
โอ้ย
สวัสดี
เออั
บตอนนี้เราต้องเดินผ่านประตูที่มีแต่สี
ครับ
โอ้ย
เขียวและสีแดงนะสีแดงจะเป็นระเบิดส่วนสีเขียวจะเป็นทางผ่าน
อินบท
เออ
โอ๊ย
ลูกศรกลับด้านนี่มัน
ไป
กวนเหลือเกิน
ส้วมมันใหญ่อ่ะขวางทางคนอื่นเขาอ่ะดูดิ
มามามาเดี๋ยวฉันไปรอข้างหน้าก่อนนะทุกคนฉันกลัวว่าคำสาปของฉันเนี่ยมันจะทำให้ฉันติดพิษออก
ได้เลย เออจะแป้งขวางทาง
ติดแข็ง
คืออะไรติดพิษคืออะไร
ออกไป
ติดพิษน้ำแข็งนะสิฉันเดินไปที่ไหนฉันก็จะแรนดอมน้ำแข็งอะแล้วข้างหน้าตรงนั้นมันเป็นทางกระโดดพอดี
โอ้โห
เหรอ
โอ้ยฉันมองไม่เห็นตัวฉันเองอะ
ในระหว่างที่
อุ้ยเบลอ
มันกำลังเออ
สวัสดี
กำลังเป็นร่องเล็กๆอยู่นั้นฉันต้องรีบกระโดดไปให้ผ่านแล้วไปถึงเส้นชัยก่อน
อาหารน้ำแข็ง
โอ๊ย
ยึบ
ไอ้ไทนี่บอดี้
ยึบ ยึบ
ลงส้วมมาเลยจ้า
อ้าว
โอเคได้แล้ว
โอ้โห
มาเร็วมาเร็ว ฉันเป็นตัวจิ๋ว
โอเค
โอ้ย
ว้ายเบลอจนมองไม่เห็น
วัว
ไม่ชอบคำสั่งมองไม่เห็นจังเลย
ลูกบอล
นี่ทุกคนเราใกล้จะถึงที่หมายแล้วอีกแค่ครึ่งเดียว
เป็นวัวอุ้ยอ่ะ
เออ
ครึ่งเดียวเหรอโอเคเฮ้ยฉัน random เป็น animal จะกลายเป็นแมวน้อย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
แมวเนี่ยแหละดี
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ย
สามารถกระโดดได้ในทุกท่วงท่างั้นไปเล
ผมหยุด หยุดไม่ได้
โอ๊ย
ย
โอ้หมอก
เหมียว
ฉัน
สบาย
ซ่
โดน
สบาย
า
freeze อะฉันอยู่ช่อง freeze
เหมียวซ่ามาแล้วครับ
โอ๊ย เหมือนกัน ฉันตายแน่
โอเคฉันรออยู่ที่ด่านสามสิบสองนะเพื่อนๆรีบมา
เฮ้ย
โอเค
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึง
โอ้เจ้าแมวผมหยุดไม่ได้
และคำสาปอันต่อไปเฮ้ยเอ้ยเท้าลื่นอีกแล้วเท้าลื่นไหลเอ้ยลื่นไหลกับตรงนี้เป็นทางสไลด์
เยี่ยม
ว้าย
พอดี
แรนดอมจำแก้
ลื่นไหลแบบสุดๆ
เมื่อฉันขยับฉันจะหน้า
เออ
เอาล่องหน
มืด
ฉันสลับปุ่มอีกแล้วเนี่ย โอ๊ยเดินไปซ้ายขวา
เฮ้ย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 
ซ้ายขวา
ไอไอสลับปุ่มอ่ะ
ขวาไปซ้ายซ้ายขวา
ผมผมรออีกรอบค่อยเล่น
ว้ายว้ายว้าย
เออ เล่นไม่ได้เลยอะ เอาตรง
เฮ้ยฉันเดินไปไหนไม่ได้เลยฉันแบบว่าเท้าไฟมากอะ
ๆอย่าดันฉัน อย่าดันฉัน
โอ้โหพวกนายนี่มีปัญหากันเยอะ
ฉันตัวล่องหนน่ะฉันมองไม่เห็น
ไปเพื่อน
จริงๆ
อุ๊ยอันนี้ดีมากฉันได้ติดเป็นกราฟฟิตี้
โอ๊ย เหมือนกันเลย
อันนี้มันโอ้โหโคตรสบายโคตรสบายกราฟฟิ
กราวิตี้หรือเปล่า
Gravity
ตี้สบาย
Toilet
ไม่ใช่กราฟฟิตีกราฟฟิตี
สุด
ที่กลายเป็นห้องน้ำ
คือวาดรูป
วาดผาผนังมาเลย โอ้ยพี่โมเตะหนูอ่ะ
เออ
หนูตัวเล็กแต่ไม่ได้ต้องการโดนเตะนะเว้ย
ๆเฮ้ย มันได้กราฟฟิตี้อีกแล้วปึ๋ง
ผมขาเด้งอ่ะ
โหดีจังเลยอ่ะ
ปึ๋ง
อ้าวหนูกลายเป็นเบคอีนน่ะ
อย่างด เวลากระโดดอะไรแบบนี้ถือว่าเป็นคำสาปที่ดีนะทุกคน
Moon Gravity ดีสุดแล้ว
ต่อไปฉันกลายเป็นยีราฟเห็นไหมฉันไม่กลัวความสูงเลยสักนิดอะ
โอ้ย vision เบลอ
วู้และยียีราฟก็สามารถปีน obby แบบนี้ได้ด้วยเดินแบบสบาย
วู้ฮู้ เป็นเบคอน
อีกสามวินาทีคำสาปต่อไปจะมานะทุกคน
ปะ
ผมหยุดไม่ได้ก็
โอ้ย
ฉันเห็นนายปกติอะ
เลิกสั่นเถอะ
ฉันไปเรื่อยๆอ้า
เบคอนแฮร์
ฉันมองไม่เห็นอะไรด้วยซ้ำแต่ยังดีที่ save ทันไปต่อ
เฮ้ย มันมีการไอ้นี่ด้วยนะ
มองไม่เห็น
สุ่ม สุ่มแบบว่าสุ่ม curse อะอยู่ด้านบนขวา ทุกคนน่าจะได้คนละสุ่มฟรีอะ
สุ่ม random เลยเองเหรอ
ใช่ดิ
งั้นเราลองสุ่มสักคนละหนึ่งเออ
นี่เขาจะกลายเป็นตัวเขียวหึ่งอะเห็นปะ
ตอนนี้ฉัน จอฉันจอฉันมืดบอด
สุ่มอะไรเอ่ยดีนะ
เดี๋ยวใครปล่อยพิษเนี่ยโอ้
ไหนอะ
ฉัน
สุ่มตรงไหนหนึ่ง
ยติดพิษ
เอง
อัน
เฮ้ยซูเปอร์โซนิก
โอ้แล้วติดพิษตายเลย
อ๋อนี่ไงเราสามารถสุ่มได้ใช่ไหมเอาลองสุ่มดูปึ
อ้าว
งาฉัน
้ง
ทำไมฉัน
กลายเป็นเขียวอือ
ทำไมฉันถึงทำไมฉันถึงเลือดลดอะ
เอ้ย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 ใครเหม็นเขียวอะ
ไอ้ปลามันติดพิษไอ้ปลามัน
อ้าว
เนี่ย
ตด
ใครเหม็นเขียวมาทำให้ฉันตาย
อ้าว
<laughs> ดูเอง
โอ้ย
โอ
อะ
ปาง
ไอ้ปลา
้
ไอ้ความมีพิษ
มันตดติดพิษ
ไอ้ปางสกปรกมากอะ
ฉัน random jump scare
เอานะ
เฮ้ย เหมือน เหมือนตัวปางจริง
อืมหวัดดีฉันคือหมาชิบะ
ๆ เลยอะ
ไม่อาบน้ำเหรอ
โอ้ย
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้ย
ปาไม่อาบน้ำ
รีบเดินเข้ามาฝั่งนี้ก่อนเอ้าจุ๊บจุ๊บแจงเราเดินมาฝั่งผิดฝั่ง
อา พวกพี่มาผิดฝั่งปะ
ใช่
เดินกลับเหรอ
เนี่ย
ไม่ ฉัน ฉันเดินมาเพราะว่าฉันหนีตดไอ้ปางไง มัน ถ สกปรกเกินอะ
หนูตกเสร็จแล
เออไม่ไหว
้ ว
ว่าเธอพาฉันเดินมาถูกต่อไปเป็นด่านเบอร์เกอร์นะจ๊ะเฮ้ยกล้องเช็คโอ้นี่กำลังจะแผ่นดินไหวเอ้าฉันเห็นส้วมจุ๊บแจงตกลงไป
ว้าย
อึบสับ
โอ้ต้องรอก่อนเมื่อกี้
กล้องสั่นยังกับโดนกอซิลล่าบุกอะบึ๋ง
ผมโดนผมโดนกล้องสั่นอะผม
บลายมูฟเมนต์
มามา
ขยับไม่ได้เลยปวดหัว
บึ๋ง โอ้
เฮ้ยอีกแค่สามด่าน
ย อีกสามด่านเราจะผ่านแล้ว
ไปด
เย่
ี อ้า
ไป เฮ้ยฉันกลายเป็นส้วมที่ใหญ่กว่าเดิมส้วมใหญ่กว่าของจุ๊บแจงอีกเมื่อกี้
โอ้ขาหนูเบิ้ลขาหนูเบิ้ล
บิ๊กส้วม โอ้ ฉันโดน Random Jump Scare
นี่ ส้วมนี้ส้วมนี้
Oh my god
โอ้โห
ก็เซียนออฟฟิศตรงสิบโรบัก
ขาลื่นกับแมปตรงนี้
บักบักฉันอยากให้
พระ
อ๋อ
ส้วมเนี่ยใส่ชุดเอ่อลูกเสือ
น่าเกลียดอะ
ลูกเสือ
อย่าเลยชุดฉีกหมดโอ๊ย
ชุดลูกเสือของพวกเราอะ
มิกุ
โชะ
เอาผ่านเฉย
เกะ
โชะเฮ้ย
อ๋อหนู camera shake อะ
การ control แบบการ
โดดได้
โอ
control
ปัง
้
มันข้าม
กล้องสั่นกล้องสั่นไม่ค่อยยาก
โอ้
ชึบ
ฉันเกลียดที่สุดเลยไอ้หายตัวเนี่ย
มันปวดหัว อ้าว อ้าว หนูเป็นเป็ด
เอ๊บเอ้ยเอาเอานั่นเอานั่นใครระเบิดน่ะ
อ้าว ใครระเบิดอะไรนักหนาเนี่ย
อ้าย
หยุดแล้วจะระเบิดโอ้ my god
แควกแคว กแควกแควกแควก
ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่เราจะเอ้ยเอ้ยสายตามืดบอดปึ๊บ
อย่า
โอ้ inverted control
เอ๊บเรียบร้อย
หยุดไม่ได้
นิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียวอีกด่านเดียวด่านสุดท้าย
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ววู้ฮู้
เย้และแล้วพวกเราก็สามารถมาถึงด่านสุดท้ายของออปปี้ได้จนสำเร็จ
เย่
โอ
เฮ้ยเพื่อนนี่
้
วู
hard mode ไหม hard mode ได้สอง
้
curse ในหนึ่งทีมันแสบ
ฉัน
คือยัง
ตามอง
ไม่สามารถเดิน
ไงอะ
ไม่เห็นอ่ะ
เดินอ้าวไม่ใช่โกงแบบนั้น
ไม ไมดาสเหรอ
คือทุกอย่างเป็นสีทองหมดเลยแล้วมันมองยากอะดูดิ
อ้า
ใช่ไง
ตาจะบอด
มันทำให้เรา
โอ้
อ๋อ
เจ็บตา
โอ้ยเจ็บตา
มันทำให้เราปวดตาเจ็บตาสุดๆอะ
หยุดที่หยุดที่โอ้ย
เราเป็นไมดาส
โอ้ ใครก็ได้ช่วยด้วย
ให้ตายเถอะนี่มันเป็นคำสาปที่
โอ้ยฉันไม่อยากเล่นแล้วโอ้ย
อุ้ยไม่อยากหันไปมองเลย
โคตรจะสีโกงโคตรจะรวย
โอ้โห
ยังมีอีกไหมขอแบบป่วนกว่านี้อีกหน่อย
เอาอีกเอามาดูดิ
ฉันเดินช้าโอ้ยฉันเดินลื่นด้วย
เฮ้ย Radioactive
เป็นอะไรกับ Curse of Go
คืออะไรอะ
โอ้เนี่ยมันได้ยินเสียงรบกวนไง
เป็นซ่าไงเสียงซ่าซ่าป่ะ
นี่ไงเสียงรบกวนมาแล้วเสียงรบกวนทำให้เพื่อนตายโอ้ยเพื่อนอย่าทำฉันเด้ขอร้องละวะ <laughs> ตัวฉันเขียวปัดเลยอะเหมือนของปางเลยที่เป็นคำสาปนี่คำสาปแห่งพิษ
โอ้โอ้ติดพิษโอ้ติดพิษโอ้ยโอ้ยยาโอ้ยอยู่
เอ๊โดนพิษไปเลยโดนพิษไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหึง โอ้
โอ้ตายเลยมองไม่เห็น
ย
ตายตายอันนี้คือพลังปากเหม็นเหรอ
โอ้โห
พลังหึงน่ะ
ลมหายใจมังกร
บาย
ลมหายใจมังกร
ทำให้เพื่อนไม่สามารถเข้า
มูฟเมนต์
แดงแดงและน้ำเงินแดงและน้ำเงิน
ใกล้ฉันได้
แป้ง
ฮ่าฮ่
ขยับแล้วตาบอด
คือลมหายใจมังกรไง
า
ตัวหาย
ขออีกขออีก และคำสาปต่อไป คำสาปยักษ์โอเคไม่เอา เอาอีกเอาอีก
โอ้แป๊บแป๊บผมได้ฟีดกับเดินกลับด้านอยู่เฉยๆละ
ฉันเดินกลับด้านเหมือนกัน
เดินกลับด้านกับหายตัวกูงงเลยไง
หนูมันหายตัว
เดินกลับด้านกับมองไม่เห็นโอ้ย
ไม่เอาละรอเลย
เมื่อไหร่ฉันจะได้เลิกเล่นมันสักทีอ่ะ
อยากได้คำสาปเท่ๆ
ฉันจะอ้วกอ่ะ
<laughs> ดูด้วยดู motion sick
เดี๋ยวก่อนรอฉันแรนดอมคำสาปเท่ๆก่อน
โอเคได้
บับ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 
กล้องฉันสั่นและจอมืดอยู่ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
คำสาป supersonic คืออะไรอะ
อะไร
วิ่งเร็วหรือ
น่าจะวิ่งเร็ว
อ๋อนายจะวิ่ง
เปล่า
เป็นโซนิกไง
เร็วไง
ปืนปานหรือเปล่า
วิ่งเร็วเป็นโซนิกไง
โอ้
นายจะวิ่งเร็วไง
เร็ว โอ้
ขึ้นไปเลยว้าว
โอ้ยข้ามมานี่เลยโอ้ โห
เร็วเกิน
เร็วเกิน เราดูดิ
ไม่เห็นฉันฉันติดจอมืดอยู่
โอ้ my god อาจจะไม่ใช่คำสาปนะนี่
ฉันข้ามเลยข้ามทุกด่านข้ามทุกด่านแบบไม่ต้อง ไม่ต้องมองไม่ต้องมองข้ามมานี่เลยโอ้ยมาด่านสิบหกได้อย่างรวดเร็วด้วยพลัง
โอ้โหเร็วเกิน
อุ้ย
supersonic
ตันตันตัน
เฮ้ย
อะไร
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 God Mode ฉันมี God Mode
ฮะ เฮ้ยฉันอยากเห็นอ่ะรอแป๊บนึง
คืออะไรอ่ะ
เป็น
ดิ
คำสาปคือ
ไงอ่ะลองดูดิ
God Mode ไม่มีอะไรสามารถทำฉันได
เฮ้ย ทำไมนายตัวเปล่งประกายนั่นเป็นความก๊อตของนายเหรอ
้ ก็ฉันเนี่ยเป็น God ไงล่ะเพื่อน
เฮ้ยฉันเปิดเห็นแล้วอ่ะ
ฉันสามารถเดินที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้
ฉันฉันถามแน่ดิ
น่าจะผ่านอันนี้ได้ด้วยซ้ำนี่
ขอโทษนะ
ปังพี่โมดู
อยู่ไหนอยู่ไหนเหรอ
อ๋อก็คือไอ้โดนไอ้แดงๆนี่เลือดไม่ลดเหรอ
ไม่ลดเลยครับ
โอ
เฮ้ย
ตอนนี้
้มันเดิน
รอแป๊บนึง
ฉันอยู่ด่านโอริโอจุ๊บแจงดูพระเจ้ามาแล้ว
มันเดินทะลุด้วยน่ะ
พระเจ้ามาแล้
ไม่ลดอย่างงั้นเหรอ
วเห็นไหมเห็นพระเจ้าไหมอ้าวพระเจ้าหมด
อ้าวหมดแล้วพระเจ้าอ้าว
ฮะ
พระเจ้า
โห
อ่ะ
หมด
โอ้เพื่อนยังไม่ทันเห็นเลย
เป็นพระเจ้าได้แป๊บเดียว
เออพระเจ้าโดนแข็งเออเอาล่ะก็ถือว่านี่ก็คือคำสาปทุกๆยี่สิบวิในด่าน obby สุดฮานะทุกคนจริงๆ
โอ
obby ไม่ได้ยากเลยแต่คำสาปนี่แหละยากและถ้า
้
ใช่
ใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบา
บาย
บ๊าย
ย
บาย
บายเราจะ
bye bye
เออ
พอได้แล้
แสบ
ว
เริ่มปวด
ตา
โอ้
อยู่ไหนเนี่ยเอ้ยปาง
ลูกตา
ย
อยู่ตรงนู้นเลยปางอยู่ตรงจุดเริ่มต้นเลยบ๊ายบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่นี่
บ่ไหว
เตะปางออกเถอะ
ปิ้ว
เชิญเตะหนูได้เลย